สวัสดีครับพบกับผม Nemo วันนี้ผมจะมาสุ่ม skin Violet จูจิสึไคเซน skin โนบาระนะครับโอ้ยผมว่ารอบเนี้ยผมอะยังไงก็ไม่เหมากระดานแน่นอนนะเพราะดวงผมมาดีมากนะก็สุ่มกันเลยดีกว่านะไม่ต้องรีรอนะ อันนี้ผมสุ่มไปแล้วนะครับ5คูปอง1ช่องแต่มันไม่ออกนะไม่รู้ทำไมอ่ะ ผมนึกว่าโลแรกมันจะออกไปแล้วโอ้น่าเสียดายจริงๆนะ ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ เลือกอันไหนดีนะผมว่าไม่เลือกดีกว่ามั่วๆไปแต่มันก็ออกเองนะระดับผมเนี่ย เปิดเนี่ยออกเลยนะไม่เชื่อดูนะออกโนบาระโอ้โหเกลือโอ้โห โอ้ยไม่เป็นไรฮะยังพอรับได้ฮะเดี๋ยวเราสุ่มกันต่อดีกว่า1 2 3 4 5มาแน่ มาแน่โนบาระ มาเลยนะ มาเลยโอ้โหเกลืออีกแล้ว ไม่เป็นไรฮะเรายังได้ skin นะเพราะพอรับได้พอรับได้ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเห็นเขาบอกว่าตู้เนี่ยเหมาเนี่ย2,800นะแต่ผมเนี่ยผมสุ่มไม่ถึงหรอกจริงๆยังไงผมก็ไม่เหมาอะตาเนี่ยดวงดีมากนะก็สุ่มเลยมา โนบาระโนบาระโนบาระมา โอ้โหเกลืออีกแล้วโอ้โห อะไรเนี่ยอย่าบอกว่าฉันจะเหมาจริงๆนะฉันไม่เหมานะฉันไม่อยากเหมา มา1 2 3 4 5มาโนบาระ มาเลยมาโอ้โหเกลือล้วนเลยทีนี้โอ้โห ตายละ ยังไงเนี่ยจะเหมาแล้วเนี่ยให้ตายเถอะ อุตส่าห์โม้ไม่เหมาไม่เหมามาโนบาระ โอ้ยเอาละเดี๋ยว4เดี๋ยวผมกดทีละอันดีกว่านะผมว่าถ้ากดทีละอันเนี่ยมันจะคุ้มกว่านะ มาโนบาระมา มา มา โอ้โห โอ้โหเกลือ มาอันสุดท้ายมาเฮ้ย อันสุดท้ายนี่ฉันต้องเหมาตู้จริงๆเหรอ บ้านะ อย่างนี้ต้องมาเลยตัวฉันอีกคนนึงมาเอ้ยกดเลย มาละเอ้ยไม่เกลือเว้ยไม่เหมาตู้โอ้โหนี่ไงผมบอกแล้ว ผมเนี่ยยังไงก็ไม่เกลือนะของจริงไหมดูไว้ดูไว้นะ โอ้โหสุ่มไป29ช่องนะฮะเหลือ1ช่องนะเหลือไว้ทำไมวะเนี่ยโอ้โหให้ตายเถอะ ก็ผมสุ่มไปทั้งหมด 2,400 นะก็ถือว่าไม่แรงนะฮะราคาสำหรับ skin collab อนิเมะอย่างนี้นะฮะ ใครอยากได้ก็จัดเลยนะโอ้โหแค่ 2,400 เองนะผมว่าถูกนะโอ้โหได้มาก็ต้องขิงซะหน่อยนะโอ้โหโชว์เต็มสูบเลยนะ มาโอ้โหให้มันรู้ไปนะว่าเรามีนะ ก็เดี๋ยวผมพาไปดู แอนิเมชัน skin นะครับ ก็โอ้โหมาโนบาระปาตะปูมานะ เอาขอตอกตอกอะตอกอะโอ้ย ตอกแบบโซดๆนะ ตอกแบบโซดๆแล้วก็ดีดนิ้วอะบรุ้มโอ้ย โอ้โห เอฟเฟกต์นี่อลังการฮะ คุ้มฮะคุ้มคุ้ม ในส่วนของปรับแต่งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ ก็มีท่าเต้น มีปุ่มนะ แล้วก็มีป้ายสังหารนะฮะ ก็เรียกว่าครบนะครับ ก็2,400อ่ะ ได้ครบทุกอย่างอ่ะ โอ้โห ยังไงก็คุ้มฮะ เดี๋ยวเราไปดู เอฟเฟกต์ skill กันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไง ก็ การโจมตีปกติจะเป็นค้อนตอกนะฮะ ส่วน skill หนึ่งเนี่ย เป็นการแบบกระโดดตีลังกาแล้วก็เอาค้อนตอกนะฮะ โอ้โห ตอกแบบโซดๆเลยอ่ะ โอ้โห แล้วก็ skill สองเนี่ยเป็นการปาหุ่นฟางนะครับ ก็ เรียกว่า ทำมาดีนะ ผมว่าเอฟเฟกต์นี่ดี ถ้าส่วนท่า warp เนี่ย จะเป็นแบบ เลือกเสื้อผ้านะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักช็อปนะฮะ ส่วนตอนเล่นก็ง่ายๆเลยฮะ ก็กดท่าเต้นแล้วเดินถือถุงช้อปปิ้งฮะ แล้วก็หมุนหมุนฮะ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนกลางมือขึ้นโบกไปมานะฮะ เพื่อเป็นการแบบยั่วยุศัตรูให้มารุมกระทืบเราฮะ ส่วนรอดไม่รอดก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ก็ซีรีส์ skin จูจิสึไคเซ็นนะครับ ก็มันจะมีท่าเต้นกวนประสาทนะฮะเพื่อเป็นการยั่วยุศัตรูแบบนี้นะฮะก็เป็นจุดเด่นนะฮะ ทำให้น่าซื้อมากเลยนะฮะ ก็เนี่ยตอกตอกทุบฮะทุบตอกตอกอะตอกโซดนะ กิ้งฮะกิ้ง ulti ตูมฮะนี่ฮะ ulti จะมีหน้าโนบาระมาตรงกลางนะครับ ส่วนบางจอไม่บางจอก็ช่างมันนะสวยไปก่อน แล้วก็จะมีป้ายสังหารแบบขยับได้สวยๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปปัดเป่าไอ้พวกวิญญาณคำสาป ในแรงกันนะครับ เราจะไปตอกโซดนะฮะเพื่อปัดเป่าพวกมันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปเลยนะฮะลุยกันเลยนะ ไปกันเลย เออ เสียวดาวเลยอ่ะ